สวัสดีค่ะ น้องมุกตาพาเพลิน
กลัวหมา
ไหน อ๋อมันไม่ใช่หมาเราใช่ไหมลูก ตอนนี้ก็ เอาตัวเด็กมาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวมาหลินหน้าลุงว่าสั่น หนูลองพูดว่านาลุงสิ พูดสิ พูดสิ นาลุง
อะไรอ่ะ
นาคุณลุง
อะไรอ่ะ
เอาพูดก่อน คุณยายนะ
มันนั่งนี้
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงนะคะ
อะไรอ่ะ
อุ้ยน้ำ จะเต็มนะคะ ตัวนี้ยิ่งบ่อลึกนะคะ
กลัว กลัว
กลัวนั่นแหละแม่บอกแล้วว่าอย่าไปเล่นน้ำ ถ้าไม่ฟังแม่ไม่รักเนี่ย หนูต้องห้ามไปกับหมาเข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหม
หัวไม่นุ่น
ก็ช่างไม่ต้องสนใจ เข้าใจไหม
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
คุณยายมา เดี๋ยวมันนี่มา
งานอะไรกันพี่แอด
วะ
นั่งเปรย์กับแม่ <coughs> มานั่ง ไม่เย็นดีตรงนี้
หนูต้องถามพี่แอดว่าไง
เย็นมากโอ้ย
หนูอย่าไปใกล้น้ำนะน้ำตัวนี้ก็ยิ่งลึกนะลูกเข้าใจไหม
หนูต้องถามพี่ว่าไง
เข้าใจปะ ลึกนะลูกน้ำตัวนี้
ใช่ เมื่อเช้าหนูวางกับพี่แอดพี่แอด
มัน
หนู
คุยกับพี่
นู่นเนี่ยกลัว
กุหลาบหนูก็เลยโทรไปหาเขาเขา
ถ้าหนู
นั่ง
ก็คุยกับหนูอยู่แต่เขา
เอาไม้ด้วย
คุยอ้อแออ้อแออ้อแอหนูก็เหนื่อยนะเหนื่อยก็
ให้ใส่นี้หน่อย
ถ้าหนูไม่อยากเห็นหน้าพ่อหน้าแม่อย่าไปใกล้น้ำเด้อ
แค่นี้แหละ อืม
ไม่น้ำเพลงอ่ะแต่กลัว
กลัวแล้วน้ำมันลึก
หนูเนี่ยกำน้ำมือจมน้ำมา
จมน้ำก็ตายแอก
จมน้ำอะไร
อืมฟังอยู่ เอา
จบพอดีนะคะ จากหลบๆซ่อนๆกันมาเนาะ นั่งลงดี
พี่แอดก็ขึ้นไปหาเขามันก็ไปดูแหละพี่แอด
มันจะล้ม
ไม่ใช่เลย
จะปาก
ไม่ต้องเข้า
ไว้
อย่าเสียงดัง
เอาเอง ถ้าพี่แอดสบายใจก็ได้บุญนะพี่แอดได้สบายใจ
มุกตาชอบมานาไหม ชอบมาที่นาไหม
อืม
กินน้ำส้มนะ
จมตายแอ๊กเลย
ใคร
จมน้ำตายเอกนะ
นั่นแหละ ต่อไปนี้แม่จะไม่ให้หนู
นั่งลงไง
ฆ่าสายตาเลย
จมน้ำตะวันนะ ก็ไต่มา
จะฟังแม่ไหม ห้ามตามหมา
วิ่งตามมา
ไม่ต้องวิ่งตาม
หนูอ่ะพี่แอด
วิ่ง
ถ้ามันอยู่แถวกกตูมเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยหนูก็สละเวลาไปหาได้ทำนู่นทำนี่ แต่มันอยู่อย่างเงี้ยหนูก็ไม่ได้ทำยังไง
นั่ง
ใช่
นั่งลง นั่งลง
ก็ จะได้
ไม่รู้รถบอล
ตอนนี้รถใครมา รถใครมาเอ่ย รถใครมา พี่ดิสอนลุงดิสอนมา
แต่เปลี่ยนไม่อยากไปโรงพยาบาลมัน
เปิดเพลงด้วย โอ้เปิดเพลงด้วยจบเหตุเลย
เบื่อ
นี่
เสียงดัง
เอามา
นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่ เรียกมา เละลูกเละเลย มาเลยมันเละมันเละ
ตัวเขาเอาไม่ได้นะ หนูจะเอาแกอยู่หรือเปล่า อืม
ลุงหนี
อืม อืม
ไหน
อืม
ใครเหรอ
เอานี่เหรอ เอามา
อืม เวลาไปแอด เวลา
นี่ก็เป็น
หนูบอกว่า
นะ
ไม่ได้
คะ
ทำไมพูดไม่ได้ทำไมไม่ไปดูน้องเราดู
บรรยามแรงแล้วนะคะของหน้าลานหลวงปู่นะคะ FC
ป้ารู้อะไรป้าเพิ่งมา
ป้าพี่หนิงแล้วก็
พวกหนูอยู่นี่กันมาตั้งนานแล้วจะรู้ดีมากว่าพวก
พี่ เมเดย์นะคะอยู่ตรงนั้นนะ
อยู่ได้ยังไง
เป็นกับตัวเล็กนะคะ
เขาก็พูดแบบนี้เนาะเราก็เขาพูดอย่างนี้เราก็จริงๆนะ
มุกตาเราอยู่ตรงนี้นะคะก็น้องหมา
หนูนะ เซาซียิ่งกว่าพี่แอดอีกนะเซาซีกระดา
แอบมายังไงก็ยังมาเหมือนเดิม
โดนเขาตอกหนูกลับจนหนูไม่อยากจะเห็นใบ
มาเลยมาเลยมุกตากับน้องหมามานี่
เรื่องเซาซีเนี่ยพูดกับแม่ดาหรือแม่ดาบอกจะไปตอกเราเลย
มาทั้งคู่เลยมาทั้งสามเลย
หนูก็เลย ไม่อยากพูดอะไรกับแม่ดา ขนาดนอนด้วยกันน่ะ
หนิงหน้าผากนะคะ มุกตา ไม่หน้าผากหนิงเนี่ยลูก
ดูนี่มา
ไหน อยู่ไหนใช่เหรอ ลุงเหน่งมารู้จักลุงเหน่งรู้จักลุงในนะโอ้มุกตารู้จักทุกคนเจ้าเนาะ อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยสิสวัสดีค่ะ นานุมานานุมา นานุกี้มา ก็
เฮ้ย ไปมึง
มีสามสาวนะคะ สวัสดีค่ะป้า
สามสาว สวัสดีค่ะ
ไปไหนมาหลายวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสาวมุกตาค่ะ
นี่
วันหยุดเหรอคะ
ใช่ค่ะวันนี้วันเสาร์นะคะ
หยุดหมดเลยอารมณ์ขึ้นเลย
วันนี้วันเสาร์ทำไมแต่งตัวน่ารักจังเลยคะ
เปรี้ยวค่ะวันนี้เปรี้ยว
อันนี้แต่งตัวเปรี้ยว
ไม่ทำบ่อยนะคะบางวันก็ทำบ่อย
ดูผลท้องก่อน
น่ารักจังเลย
ถ้า
อันนี้คือมาจาก บ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆออกไปเร็วๆดื้อดื้อออกไปเร็วๆไปออกไปพากันออกไปเร็วๆมันจะวุ่นวายที่นาคุณได้ไป
ร้อนไหมคะวันนี้
ร้อน
ฝนตกไหมวันนี้
<coughs> ตก
เมื่อวานนี้ฝนก็ตก วันนี้ฝนก็ตก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ค่ะ <laughs> ใช่แล้วนะก็พอได้เที่ยวไปเที่ยวมาแหละดูแลสุขภาพไปเด้อ
ใช่ใช่
นี่ ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ
อันนู้นเพื่อนถ่ายแม่ถ่ายใช่ไหมตอนนี้ เพื่อนแม่ถ่าย
ใช่แล้วช่างคนสวยนะพี่มองตั้งแต่กลางวันแล้วว่าใครกางเกงสีส้มนะคะ เพิ่งเห็นใกล้ๆว่าเป็นช่างคนสวยนะคะ
ช่างคนสวย
อันนี้จะไปไหนคะไปเข้าห้องน้ำเหรอคะ
ไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อระวังเด้อนะคะ เป็นห่วง
หนูก็ดูจากคลิปพี่ๆนะคะว่าก็มีช่องเนาะสองคน
ค่ะ
คือน่า
มีอะไรถ่ายก็นั่นแหละดูแลสุขภาพ
ก็เลยมาบอกป้านะคะ ถ้าไม่เห็นหนูนะ
เฮ้ย
อ่ะ
ตั้งใจมากได้หมดจังไหนเนี่ย
พอดีว่ามาเอาของที่บ้านที่
อ่ะ
อ๋อ
ที่พักค่ะ
อย่างบ้านเราแอล
ไปก็ไปพักก่อน
<coughs> อย่างบ้านนั่น
ไปพักก่อน 2-3 วัน
มุกตาไม่ค่อยเห็นก็
ลงคลิปไปว่าคลิปหนึ่งสองคลิปไม่รู้จะให้ทำอะไร
ประมาณว่าเราทำบ้านเราฉาบบ้านพี่
ก็อยากมาช่วยงานนะ
ฉาบบ้าน
ไม่เป็นไรดูแลสุขภาพ
ใช่ทั้งตัวบ้านเลยเพราะว่า
ขอดู
ที่คือมันเยอะ
ได้ถ่ายได้เลยไม่ต้องถ่ายแล้วถ่าย
<laughs> ก็เลยต้องฉาบแล้วก็แบบทำสวงทำสีประมาณนี้ ก็เลย ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
ยัง
ค่ะนะคะก็แอลก็สิมาแจ้งป้าคือกันว่าอาจจะไปเห็นครอบครัวมุกแต่วันสองวันแต่ว่าแอลกับเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
จ้า
แอลฉาบ
ธุระกับไปเฮ็ดก่อนช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย
บอกว่าได้ไปใส่ แอลฉาบบ้าน ฉาบบ้านอยู่นี่แหละ ถ้ามีงานยังไงกับไปเอื้อนได้ประมาณนี้ ไปเราไปดูปะ
อุ๊ยหมาน่ารักไหม
ตัวไหนคะ เออน่ารักแต่ว่ามัน
หันมานี่หน้าพ่อลอยมาเลย
<laughs>
เหมือนมากเลย
เหมือนไหม เดี๋ยวเข้าไปวาดแล้วเนาะ
เหมือนเลย
ไปดูกัน
ไม่ติดหรอกไม่ติดเพราะว่าถุงทองก็ไม่ติด
ดุจังเลย
ใช่อยู่ได้ไง
ตั้งใจถุงทอง
เห็น
เขาเห็นสุดรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปา คลิปพี่ล้างจานตรงนั้นน่ะหมายิ่งกัดกันเลยเนี่ยยังไม่ติดเลย
กลับวันไหมหรือยังไง
ดุมากเลย
เอา ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ก็
ขอเอาสคริปต์นะคะ โอ้ย อ๋อจนฟอน
ไปนะกุญแจรถจะขับยังไง
เมื่อกี้พี่ขอเดินหน่อย
ค่ะ
พี่จะถ่ายแล้วก็จะพาจอนฟอนกลับแล้วไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยว เราจะไม่พูดเราจะไม่ถาม น้องมุกตา มาด้านนี้ลูก ลืมลูก
อันนี้พี่ทำตั้งแต่วันพุธใช่ไหมคะพี่ประมาณวันพุธนะ เพราะว่าจำได้พุธพฤหัสศุกร์เสาร์วันที่4น่าจะวันที่4
ก็
คือไวมาก แล้วก็ดูจาก พี่ที่เขาอัปเดตเข้ามา
องค์จำลองนี่เหมือนจริงมากเลยนะคะ
คืองานก็ค่อนข้างที่จะ
ละเอียด
ความปราณีต
ใช่เพราะว่า
ทำไปเรื่อยๆ
เราจะไม่ค่อยพูดอะไรนะคะเพราะว่ารบกวนสมาธิช่างเนาะนะคะ อุ้ย บีบี <laughs> บีบีร้องไห้ เนี่ย เหมือนกับที่กกอกไปเลย ภาพนี้ ปะแม่พากลับปะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ